เออก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เนี่ย เราก็มาอยู่กันในเกม Identity V อีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ย คือห่างหายกันไปนานมากนะคะกับเกม Identity V ของอูฉางสวัสดีด้วย เออโอเคนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นตัว น้อนพรายน้ำของเรานั่นเอง กลับมาอีกรอบหนึ่งกับน้องเกรซ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอคลิป pro player ที่ผมทำเนี่ย ถามว่าเขาคือใครมันก็คือผมนั่นเองครับ เพราะว่าผมได้ tier C เกรดมาแล้วก็ผมเลิกเล่นไปหลายเดือนมันก็เลยหายไปนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะว่าผมมีอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อัปเดตเข้ามาในเกมเนี่ยนั่นก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน มันคือตัวละครใหม่นะฮะฟิลอะไรนะมันชื่ออะไรสักอย่างฟิลิปอะไรสักอย่างนี่แหละเออ นี่นะฮะเป็นถ้วยกาชาใหม่นะทุกคน แล้วก็อัปเดตตอนนี้เนี่ยในร้านค้านะฮะมีขายนี่นะคะลูกเต๋าโชคดี ใช้นี่นะฮะมีของรางวัลตามนี้เลยนะทุกคน ก็ถ้าหากใครสนใจเนี่ยก็ไปซื้อได้นะ แล้วก็ตัวละครใหม่นะฮะ มีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ตัวละครใหม่เนี่ยมีผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็เป็นผู้รักษาผู้ป่วยจิตเวชนะฮะ แล้วก็ hunter คนใหม่ก็คือเจ้าฟิลิปนั่นเอง ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะทุกคนแต่ว่าที่รู้ๆคือความสามารถของเขาเนี่ยคือโกงมากนะฮะเป็นมนุษย์เทียนนะฮะเนี่ยนักปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ คือถ้า ทุกคนซิกแพคของเขาคือแบบ โอ้ยแซ่บเวอร์นะทุกคนภาพโปรโมทเนี่ย อันนี้จะกินทองนะมีชื่อว่าความโกรธ อืมโกรธมากเลยพี่ ไป ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย เราก็ไปตบเซอร์กันเลย ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าได้ตบหรือเปล่านะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะฮะ ก็ เอ่อฝีมือเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบใหม่ๆ แบบมือใหม่นะนะ เออ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน วันนี้ผมมาเล่นรหัสใน iPad นะ รหัสในคอมตอนนี้เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะทุกคน มันยังเข้าบัญชีไม่ได้เลยนะทุกคน เอ้ย บอกเลยนะด่านนี้เนี่ยแบบมีแต่ตัวที่แบบผมเกลียดหมดเลยอะทุกคน เอ๊ะตรงนี้อู่ขึ้นแล้วนะ ใครเอ่ย เดี๋ยวดูสิ เอ๊ะไม่มีว่ะ อยู่ไหนวะ ถ้าหากเป็นช่างเครื่องกลคนแรกนี่คือดีมากนะฮะ เขาคนนั้นโอ้โห พี่ พี่สอน ยังยังจำฉายาได้เลย พี่สอน พี่สอนค่ะ มาเล่นกับหนูก่อนไหมคะ เออ อุ้ยไม่ติดน้ำได้ไงวะ อ๋อ นั่นไงโดนเลี้ยว พี่สอน โอ้ย บักฮาเด็กโอ้ย พี่ทำหนูได้ไงฮะ มาจะตบมึงแล้ว นี่แน่อุ้ยโดนสตันไม้ไหมเนี่ยโดนได้เลยโดนไหมอุ้ยเชี่ยไม่โดน โอ้ my god โอ้ my god เป็นไปได้ไงเนี่ย สเต็ปยังอยู่นะฮะสเต็ปการเล่นพายน้ำไหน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  อ้าว อยู่ในน้ำอย่างนี้เหรอจ้าพี่สอน ได้แกเล่นอย่างนี้ใช่ไหม มา มานี่เลย ว่าแต่รอบนี้มันมีช่างเครื่องกลเข้ามา ตายน้ำมา ฮะไม่เหลือแล้วสิ โอ้ยแต่จุกไปหนึ่งเครื่องก็ถือว่าตึงอยู่นะ ตึงโผด คือต้องบอกไว้เลยนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ได้ค่อยเล่นไอเดนนะแต่น่าจะกลับมาเล่นแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือไอเดนมีอัปเดตใหม่เข้ามาเป็น patch ใหม่นะทุกคน มาใครจะมาช่วยต้องโดนน้ำนะคะ น้องเกดไม่รับประกันความปลอดภัยนะคะ อุ้ยเครื่องเหลือสองแล้วอีกโอ้ my god มาพี่หมอ อุ้ยไม่โดนได้ไงอะตัวโกงมันเนี่ย ไม่โดนได้ไงอะตีไปเลยตีไปก่อนเลยอีหมอ มาบล็อกดีนะ ไหนคุณพี่สอน ปลาโดนัททำไมหนูไม่อยากกิน หนูไม่อยากกินโดนัทค่ะคุณพี่ เอาอะไรอะไร อุ้ยผมว่าผมต้องว้าไปเอาอีช่างเครื่องกลก่อนแล้ว ช่วยด้วยน้องเกรซโดนรังแก เอาตัวนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวว่า อีหมอเฮ้ยเห็นนะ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  เห็นนะเมื่อกี้ หมอไปแล้วฮะท่านท่านผู้ชมฮะ เขาต้องยื้อกันแน่เลยอะ มาเครื่องนั้นมันปั่นกันแล้ว อีหมอ มึงมา มาค่ะ มาค่ะ ปั่นก็ปั่นไปนะคะ ไอ้พวกปั่นก็อยู่ส่วนปั่นไปค่ะ อ้าวมาจ้าเอกันอย่างนี้ แล้วมึงจะ body block อะไรกันนักกันหาฮะ หน้าด้านหน้าโทนหน้าด้านหน้าโทน เชิงก่อนมึงจะหลบไปไหมโอ๊ย อีนี่ได้ มาเลยมึง ถ่วงเวลาได้ดีนะ โอ้ยเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง ชิบหายละ มาอีพี่สอน มานี่อะไรอีสอน ว้าย อีบ้า เหยียดแม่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 อุ้ยทันทันกูบอกเลย ทันอีพวก เดี๋ยวฝากไว้ก่อน อุ้ย อีสมอนสี จะมาสิไหม ได้ เล่นอย่างนี้เล่นกับคนอื่นไม่เล่นมาเล่นกับกู เอาจะเข้าไม้เหรอจะเข้าไม้เหรออุ้ยไม่ทัน มาดิมาดิมาดิ มามึงวนมึงตายกูบอก กูบอกแค่นี้มึงวนมึงตาย ไหน ไปตรงไหนคะ เด็กดื้อต้องโดนโป้ง ฉันจะฆ่าพวกแก มานี่เลย โอ้ยตอนนี้คือแบบมันไม่เสียเอาตอนที่รอบแรกมันได้สองเครื่องนะทุกคน เสียมาก แล้วกูจะรอดูว่าพวกมึงอะ ให้ตายกันอย่างดีหรือไม่ดี เฮ้ยกูกลัวมันเอาหุ่นมาช่วยกันเลย โอเคตาแรกถือว่าเสมอ อย่าให้กูโกรธนะ ไปทุกคนไปตามล่าเซิร์นตาที่สองโก้ โอเคทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่สองแล้วนะ ไป บอกเลยว่าเกมนี้ผมว่ามันนานแน่เลยอะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบผมแบบแบบเป็นตัวที่พายน้ำค่อนข้างจะแพ้นะทุกคน อ่าตรงนี้รู้สึกว่าจะมีหนึ่งคน หนีผีเทศอุ้ยตีดอกไม้ทำไมวะ ตีดอกไม้ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตีดอกไม้เก่ง อุ้ยตัวนี้ไม่ทัน มาเลย รอบน้ำได้นิดเดียวแต่ก็ถือว่าได้นั่นแหละเออ วิ่งไล่กันต่อ ไล่กันอย่างนี้แหละถ้าหากเขาเล่นวนผมก็เล่นวนนะ เล่นวนก็เล่นวนนะ เอา ผิดอ่ะ อืม มีบิงก็ใช้สิครับ มานี่เลย ทั้งตัวดื้อ เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง นั่นไงตรงนั้นแน่เลย ออกมาดิ ถ้าหลานแน่ใจก็จงออกมา เอา ทันเฟนะฮะ มา มาแจกแผลฟรีๆตรงนี้เลย สามเครื่อง ตึงอยู่นะ ตูไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้ว ตูไม่เก่ง อ๋อ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เล่นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ จริงๆเขาตายนานแล้วเนี่ย อืม โดน อีกเครื่องนึงจะเสร็จแล้วทุกคน ไม่ยอมมัน เฟสสอง ช่างเครื่องกลแน่เลยเราว่า ของเล่นมีไม่ต้องเล่น มันมีไว้ให้ตาย โอ้ย นางนี่ ได้เล่นอย่างนี้กับฉันใช่ไหม โอเค สตันไปฮะ กูไม่สน กูสนอย่างเดียวแค่ว่า ตูจะต้องฆ่ายายนี่ให้ได้ อีช่างเครื่องกลมึงมาหาพ่อมึงเหรอ มึงมาหาพ่อมึงเหรอ เอ้างงอะไร งงงงอะไร งงอะไร งงอะไร ของเล่นมึงไม่เหลือแล้วตอนนี้ มา อะไร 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 มีมาวงมาเปิดประตูอะไร อะไร อะไร อ้าว ช่างเครื่องกลลุกมานั่นนั่นทนเกินไปแล้ว น่าน่าทนเกินไปแล้ว มาด้านหน้าต่อหน้าอย่างนี้เลยลูกไม่ได้นะ มันด้านเกินไป เอ๊มาอีพีเทสมึงก่อนเลย มันชั่ว เกมนี้อาจจะไม่ค่อยเด้งน้ำนะฮะทุกคน เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นเนาะ อ้าว ประตูวับมึงมีกูก็เข้ามาดี อุ๊ย ไม่โดน ช่างมัน กูเอามึงก่อนก็ได้ กูจะล้อมน้ำมึง มึงมานี่ ตายซะ เดี๋ยวพี่เต้ต้องมาทุกคน เชื่อผม อีพี่เต้ต้องมาประเดี๋ยว วาย หน้าด้านจัดๆเลยอีสัตว์ จริงๆมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเสี้ยววิเลยโอ้โห ไปทางนู้น มีแม่รอดเหรอจ๊ะ กูถามว่ารอดไหมไม่รอด อืม นี่หน้าด้านมากเลยเนาะ ช่างมัน สลับเป็นวาร์ปก็ได้ เอ้ยเสียดายว่ะทุกคน อยู่ด้านหลัง โอเคเสมอนะจ๊ะ ก็ตอนนี้มีกวางไอวีช้างสามช้างไอช้างวีแล้วก็ กวางสองนะฮะก็สมแล้วแหละนะก็โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่เรื่อยๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมปิดเทอมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนั้นเราจะมารีวิว skin ของวูช้างกันนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อะไรอีกจะให้เกลือกูอีกเหรอ